มันดุเหมือนหมาเลย
โอ้โหใจเย็นๆค่ะคุณป้า แล้วได้คำตอบยังไงบ้างคะ
รอ
อ๋อเขาให้คุณป้ากรอกเหรอคะ
นี่ไง
ให้กรอกเอกสาร
อืม
แล้วเขาให้ยังไง
รอเครื่องมันเสีย
โอ้เครื่องเสียอีกแล้ว
แล้วก็ดุเหมือนหมาเลย
เออใจเย็นๆนะคุณป้านะ อืม ยังไงคะยังไงรู้สึกยังไง
มันไม่เป็นธรรมคุณอธิบายสิคุณมาตรงนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้
เออ
ไม่ใช่คุณดุดุดุเขาก็มีชีวิตจิตใจเหมือนพี่เขาว่าแหละ
เออ
คนนะไม่ได้เหล็กใช่หิน
ค่ะ
ที่ไม่มีชีวิตจิตใจจะเคาะตรงไหนก็ได้
ค่ะ
เออตรงนี้นะป้าหูได้ยินไหมตามองเห็นไหมทำไมไม่ถาม คนเราอ่ะ
อืม อืม
เราแต่ใจตัวเอง
ค่ะอันนี้น้อยใจเนาะ
น้อยใจค่ะ
เออ
หน่วยงานราชการทำแบบนี้ทำได้ยังไง
โอ
คน้เรามันต้องคิด
ค่ะ
ถ้าโดนพ่อแม่ตัวเองตัวจะคิดยังไง
อืม
คนอื่นไม่ใช่ผักใช่ปลานะ
ค่ะค่ะ อ้าวคุณป้าใจเย็นๆใจเย็นสู้ๆนะคะ
คิดมาก เดี๋ยวจะกลับบ้านไปกินยาก่อนที่วาน
โอ้ใจเย็นๆแล้วอย่าลืมไปกรอกรายละเอียดเนาะ
ออกแล้วค่ะ
แล้วเข้าใจไหมว่าต้องไปทำอะไรต่อ
รอคิวเขาจะเสียบบัตรอะไรคอมพิวเตอร์เขาเสีย
อ๋อโอเคค่ะ